ธรรมบรรณาการเรื่องวิธีฆ่าตัณหา อันธรรมดาสิ่งทั้งปวงย่อมจะเกิดมาจากเหตุมีเหตุเป็นแดนเกิดทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความทุกข์กายและทุกข์ใจของคนและสัตว์ที่มันเกิดอยู่ตั้งอยู่และดับอยู่ในเวลานี้ ย่อมจะมาจากเหตุคือตัณหาความทะยานอยากเป็นสมุฏฐานหาที่มาจากเหตุอื่นไม่นักปฏิบัติธรรมเมื่อหวังความพ้นทุกข์จะต้องปฏิบัติด้วยวิธีตัดต้นเหตุเหล่านั้นให้หมดไป ความทุกข์นั้นๆจึงจะหมดสิ้น และไม่แต่เพียงเท่านั้นนักปฏิบัติธรรมจะต้องรู้ด้วยว่าตัณหามันมีอะไรเป็นอาหารจึงมีชีวิตดำรงอยู่ได้ ท่านกล่าวว่าอารมณ์หกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์นั่นแหละเป็นอาหารเครื่องบริโภคของตัณหา ตัณหาจะมีชีวิตดำรงอยู่ได้เพราะอาหารเหล่านั้นเมื่อตัณหายังมีอาหารเหล่านี้บริโภคอยู่ตราบใดมันจะต้องมีชีวิตอยู่ตราบนั้น เมื่อพระโยคาวจรหวังจะฆ่าตัณหาให้มันตายแล้วก็จำต้องไม่ส่งอาหารไปให้มันกิน ครั้นไม่ส่งอาหารไปให้มันกินแล้วในไม่ช้ามันก็จะอดอาหารตายในที่สุด และพระโยคาวจรจะต้องรู้ด้วยว่าตัณหามีอยู่สองจำพวกและชอบอาหารต่างๆกันคือกามตัณหาภวตัณหา ชอบอาหารชนิดที่มีอารมณ์เป็นที่น่ายินดีพวกหนึ่ง วิภวตัณหาชอบอาหารชนิดที่มีอารมณ์เป็นที่น่ายินร้ายพวกหนึ่ง ทางลำเลียงสำหรับส่งอาหารมีอยู่6ทางด้วยกันพระโยคาวจรจะต้องศึกษาให้รู้ไว้ด้วยคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เมื่อพ่อค้าส่งอาหารชนิดที่มีอารมณ์เป็นที่น่ายินดีเข้าไปกามตัณหาภวตัณหา ก็แสดงความยินดีความพอใจออกมาทางกายทางวาจาและทางใจด้วยอาการทุจริต ถึงกับทำลายศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิที่มีอยู่ให้เศร้าหมองหรือขาดไปก็ได้ หรือเมื่อพ่อค้าส่งอาหารชนิดที่มีอารมณ์เป็นที่น่ายินร้ายเข้าไป วิภวตัณหาก็แสดงความไม่พอใจออกมาทางกายทางวาจาและทางใจด้วยอาการทุจริต ถึงกับทำลายศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิที่มีอยู่ให้เศร้าหมองหรือขาดไปก็ได้ บางคราวอาจเข้าคุกเข้าตารางด้วยได้รับอาญาหลวงก็มีเมื่อพระโยคาวจรจะฆ่าตัณหามีให้แสดงฤทธิ์เดชออกมาดังว่านั้นแล้วก็จำต้องใช้วิธีปิดทางลำเลียงโดยไม่ยอมส่งอาหารเข้าไปในทางทั้งหกนั้น ด้วยการทำตนให้เป็นคนมีสติอยู่ทุกเมื่อที่ท่านเรียกว่าสติสังวร คือสำรวมอินทรีย์หกด้วยการมีสติเป็นที่ตั้งให้คอยระวังอย่าได้ส่งอาหารคืออารมณ์หกไม่ว่าอารมณ์ที่น่ายินดีและยินร้ายใดๆทั้งสิ้น เมื่อพยายามปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดไปศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิก็จะเกิดขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่าอริยมรรคจะเกิดขึ้นแล้วก็จะฆ่าตัณหาให้ตายในที่สุดเมื่อตัณหาได้ตายไปแล้วเมื่อใด เมื่อนั้นเหตุให้เกิดความทุกข์ก็จะดับไป เมื่อเหตุแห่งความทุกข์ได้ดับไปแล้วความทุกข์อันเป็นผลเกิดมาจากเหตุก็ดับไปด้วย เหมือนกับดวงไฟเมื่อหมดน้ำมันแล้วก็ดับไปฉะนั้นสมกับพระบาลีพุทธภาษิตว่า สัพพัทธสังวุตโตภิกขุสัพพทุกขาปมุจจติซึ่งแปลความว่าภิกษุสำรวมแล้วในอินทรีย์ทั้งหลายย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดังนี้ อันหนึ่งนักปฏิบัติธรรมจะต้องรู้ด้วยว่าความทุกข์กายและทุกข์ใจทั้งสองนี้ย่อมจะดับไม่พร้อมกันคือเจตสิกทุกอันเป็นทุกข์ส่วนใจมีโสกปริเทวทุกข์เป็นต้น ย่อมจะดับพร้อมในขณะที่อริยมรรคก็ไปประหารตัณหาให้ดับไป ส่วนกายกทุกข์นั้นดับทีหลังเพราะเบญจขันธ์ทั้งห้าในปัจจุบันอันเป็นผลของตัณหาที่ก่อสร้างไว้ในอดีต ยังมีตัวปรากฏอยู่ก็จำต้องรับความทุกข์กายไปพลางก่อน จนกว่าผลของตัณหาได้ก่อสร้างไว้ในอดีตยังมีตัวปรากฏอยู่ก็จำต้องรับความทุกข์กายไปพลางก่อนจนกว่าขันธ์ทั้งห้าในปัจจุบันจะแตกดับ ครั้นเมื่อขันธ์ทั้งห้าในปัจจุบันได้แตกตายทำลายไปแล้วเมื่อใดเมื่อนั้นความทุกข์กายจึงจะดับ เมื่อความทุกข์ทั้งสองดังว่านั้นดับไปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดเป็นความทุกข์มาได้อีกต่อไป เพราะตัณหาผู้ก่อสร้างความทุกข์ได้ถูกฆ่าตายไปด้วยอริยมรรคจนซี่โครงหักและคอขาดออกไปแล้ว จะมีโอกาสเกิดมาก่อสังขารขึ้นมาได้อย่างไร สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสพุทธอุทานเย้ยตัณหาว่าอเนกชาติสังสารังเป็นต้นแปลความว่าเมื่อเรายังไม่ประสบญาณมัวเที่ยวแสวงหาตัณหาเป็นดังนายช่างผู้กระทำเรือนได้ท่องเที่ยวไปสู่สงสารอันมีความเกิดเป็นอเนก ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปแน่ตัณหาเป็นดังนายช่างผู้กระทำเรือนเราเห็นเจ้าแล้วเจ้าจะทำเรือนคืออัตภาพของเราไม่ได้อีกต่อไปเพราะซี่โครงทั้งหลายของเจ้าคือกิเลสที่เหลือเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนคืออวิชชาเรารื้อเสียแล้วจิตของเราถึงพระนิพพานมีสังขารไปปราดแล้วถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาทั้งหลายแล้วดังนี้ เมื่อสรุปแล้วเป็นอันได้ใจความว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าสิ่งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณย่อมมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงทั้งสิ้น เมื่อไม่มีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจะมีความเป็นอยู่ไม่ได้เลยของที่มีวิญญาณเช่นคนและสัตว์ที่เห็นกันทั่วไปในเวลานี้จะมีชีวิตความเป็นอยู่ได้ก็จำต้องอาศัยอาหารชนิดกลืนกินเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงถ้าขาดอาหารเมื่อใดก็จำต้องตายเมื่อนั้น แม้ของที่ไม่มีวิญญาณเช่นต้นไม้นานาชนิดเป็นต้นก็ต้องอาศัยความชุ่มชื้นของดินฟ้าอากาศเป็นอาหาร ถ้าขาดความชุ่มชื้นของดินฟ้าอากาศเมื่อใดก็จะต้องตายเมื่อนั้น อย่าว่าแต่ของที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณดังกล่าวนั้นเลยแม้นามธรรมคือจิตที่สัมปยุตไปด้วยกิเลสน้อยใหญ่ทั้งปวงของคนและสัตว์ก็เช่นกัน ถ้าขาดอาหารที่เรียกว่าอารมณ์ปัจจัยแล้วกิเลสมันก็ตายเหมือนกันเช่นตัณหาดังกล่าวนั้น ถ้าคนเราต่างบอยคอตหรือสไตร์ได้แก่ไม่ยอมส่งอาหารคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ไปให้สัมปติชนจิตคือจิตรับอารมณ์หกแล้วมันก็ตายเหมือนกับของมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณดังกล่าวนั้นเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรม พึงรู้ว่าจุดแห่งธรรมปฏิบัติอยู่ที่อย่าส่งอาหารไปให้กิเลสดังกล่าวนั้นนั่นแลเป็นจุดแห่งความพ้นทุกข์ทั้งปวงดังนี้ พระธรรมเทศนาของพระครูวิมลธรรมภาณวัดดวงแข